สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ นำความเป็นสิริมงคลโชคดี เฮงเฮงร่ำรวย มาสู่ท่าน และก็ต้องบอกว่าถ้าท่านพบเห็นแบบนี้อย่างนี้ เก็บไว้เลยครับ เป็นสิริมงคลโชคดี เปลี่ยนชะตาชีวิต ร้ายกลายเป็นดีได้ครับ ไปชมกันนะครับว่า มีอะไรบ้าง ที่ Big Ass นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันวันนี้ครับ ไปชมกันครับ
เพื่อเป็นที่สักการะบูชาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่พึ่งแก่อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายผู้มีทุกข์เพื่อจะมาขอพรในท่านได้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้สมจิตดังเจตจำนงหมายขอเราเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกรูปทุกพระนามทุกพระองค์ที่เสด็จมาแล้วโดยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จงรวมแผ่เมตตาจิตอธิษฐาน
โยม โยม สิ่งที่โยมเห็นนี้ ช่วยโยมได้ ช่วยโยมได้แน่นอน ขอให้โยมตั้งจิต แน่วแน่ด้วยความศรัทธา ตั้งนะโมสามจบ หรือนึกถึงน้อมกาย วาจาใจ บูชา องค์พระพุทธเจ้าแล้ว ความสำเร็จ โดยปาฏิหาริย์โดยชื่นใจ ประทับใจโยมนั้น จะเกิดขึ้นแน่นอน โยมจำไว้นะ โยมตั้งใจด้วยความศรัทธา สิ่งที่โยมเห็นนี้ จะช่วยโยมได้แน่นอน ได้แน่นอน ถ้าโยมเป็นผู้มีจิตใจที่ดี พรอันใด ที่โยมปรารถนา พรอันใด ที่โยมปรารถนา โยมก็จะ ได้สิ่งนั้น พรจะสำฤทธิ์ ผลได้ บุคคลผู้นั้น อย่างน้อย ต้องมีศีลเสียก่อน ถ้าโยมเป็นผู้มีจิตใจที่ดี พรอันใด ที่โยมปรารถนา พรอันใด ที่โยมปรารถนา โยมก็จะ ได้สิ่งนั้น พรจะสำฤทธิ์ ผลได้ บุคคลผู้นั้น อย่างน้อย ต้องมีศีลเสียก่อน คำสอนของท่านเจ้าประคุณ สมเด็จ พระพุทธจารย์โต พรหมรังสี เป็นสิริมงคลมากๆนะครับ